สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพ้อกันคือเก่า ช่องทางหวย อันนี้เป็นคลิปพิเศษเนาะพี่น้อง จากที่สรุปเลขล่างให้กันไปแล้วก่อนหน้านี้ อันนี้สิเป็นชุดพิเศษที่สิมาบอกแนวทางเกี่ยวกับเลขล่างแล้วก็เลขบน ว่ามันปี 66 นี่เลขอิหยังมันออกมาแน่เนาะ เอาเริ่มกันเลย อันดับแรกเบิ่งก่อน 7 กับ 9 7 กับ 9 นี่คือตัวนี้ กับตัวนี้ ปี 66 มาแทบทุกงวด อย่างอันนี้ งวดแรกของปี 519 นี่ 9 มาบน 7 มาล่าง อ่ะ เขียนก่อน มาทั้ง 9 ทั้ง 7 แล้วก็งวดต่อมา 411 กับ 92 9 มาล่าง นี่ ยังให้สังเกตเลย 9 กับ 7 สิสลับกันมา บนกับล่าง บางงวดก็มา 9 ตัวเดียว บางงวดก็มา 7 ตัวเดียว หรือบ่นั้นก็มาคู่ทั้ง 9 และ 7 ต่อมางวดนี้ 417 ก็มา 7 บน 7 มาบน 652 55 นี่งวดนี้ งวดนี้มา 7 กับ 9 เว้นไปงวดหนึ่ง พองวดนี้ 873 73 มาทั้งบนทั้งล่างเลข 7 งวดนี้ 907 9 กับ 7 มาบน แล้วก็ 9 มาล่างสองตัว งวดนี้ 906 9 บน 7 ล่าง 9 บน อันนี้ก็ 9 บนล่าง ส่วนงวดล่าสุดนี่ 7 บน 9 ล่าง นี่ ตั้งแต่ปี 66 ระหว่าง 7 กับ 9 บ่มางวดเดียว คืองวดนี้ แต่มาทุกงวด นี่ มาเรื่อยๆ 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 จนงวดล่าสุดมาทั้ง 7 ทั้ง 9 งวดต่อไป 16 มิถุนา 7 กับ 9 บ่บนกะล่าง ไม่มาบนก็ล่าง ไม่มาบนมาล่าง มาคู่ หรืออาจมาตัวเดียวก็ได้ อ่ะ ต่อไปเนาะ ต่อไป เลข ต่อไปสังเกตเลขบนมานี่ บนล่างไปแล้ว มานี่สังเกตเลขบน เลขบน ตั้งแต่เลข 1 2 3 เอ้ย บ่แม่น 0 1 2 3 ทั้งหมดเนี่ย เลขสี่ตัว สิมาทุกงวด ไม่ร้อยกะสิบกะหน่วย แต่มาทุกงวด อ่ะ นี่เด้อ งวดแรกของปี 66 519 ก็มาเลข 1 มาเลข 1 411 ก็มาเลข 1 เบิ่งโลด ทางเดินของหวย งวดนี้ 417 ก็มาเลข 1 นี่ รู้สึกว่า 1 สิมาสามงวดติด นี่เบิ่งง่ายๆ เลย พอบน 652 ก็มาเลข 2 เริ่มมาที่เลข 2 แล้ว 873 ก็มาที่เลข 3 907 ก็มาที่เลข 0 906 ก็มาที่เลข 0 0 เริ่มมาติดต่อกันแล้วสองงวด 019 อ้าว มาทั้ง 0 ทั้ง 1 แต่ว่า 0 ก็ยังมาติดกันสามงวด งวดต่อมา 903 ก็มาทั้ง 0 แล้วก็เลข 3 งวดล่าสุดออก 272 ก็มาที่เลข 2 ดังนั้น เลข 0 เลข 1 เลข 2 เลข 3 มาทุกงวดของปี 66 อันนี้คือเป็นการสังเกตเลขที่มันมาดู หรือเลขที่มันมาในปี 66 บ่แม่นว่าบนกะล่าง ทั้งบนทั้งล่างเนาะ ต่อไปอีกอันหนึ่งสิพาสังเกต 7 กับ 9 นี่มันมาบนมาล่างอยู่แม่นบ่ นี่ 7 กับ 9 มาบนมาล่างสลับกันมา แล้วบัดนี้ 0 1 2 3 ก็มาบน มาบนตลอดเลย แต่สลับกันมา ดังนั้นก็เลยจับให้มันเป็นคู่กัน คือเอา 7 มาจับใส่กับเลขพวกนี้ ก็จะเป็น 70 71 72 73 แล้วก็เลข 9 90 91 92 93 แต่ว่ากลับนำ เลขพวกนี้สิสลับกันมาอีก ทั้งบนทั้งล่าง แต่ถ้าผู้ใดสิซื้อบนก็แนะนำให้ซื้อ 6 กลับ แต่ว่าสิลงทุนหลายนิดนึง แต่ถ้าถูกยังไงก็ได้กำไรชัวร์ อันนี้ไปเฮ็ดมาแล้ว เดี๋ยวสิพาเบิ่งเลย 70 71 72 73 90 91 92 93 สลับกันมา บ่บนกะล่าง งวดแรก งวดแรกจัดไปเลยที่ 19 19 มาจากเลขตัวนี้ แนะนำเลขแปดคู่นี้ให้กลับพร้อม ถ้าผู้ใดสิซื้อ ชุดนี้สามารถซื้อได้ทั้งปีเลย 66 กลับบนล่าง แปดคู่ ซื้อจั่งใดก็ได้กำไร บ่ขาดทุน นอกเสียจากว่างวดนั้นมันสิบ่ออกเลย อ่ะ ต่อไป 92 งวดถัดมา 92 เข้าอีกในเลขชุดนี้ นี่ คือเลข 92 ชุดแปดตัว ต่อไป 17 นี่ มาบน 17 คือเลขตัวนี้ มาบนของงวดนี้ ต่อไปงวดนี้ นี่ งวดนี้บ่เข้า งวดนี้เสีย ลงทุนเนี่ยเสีย อ้าว ต่อไป งวดนี้นี่สิได้ทั้งคืนทุนและกำไรนี่ 73 บนล่าง 73 บนล่าง มาจากเลขชุดแปดตัวนี้ ต่อไป นี่ ชุดนี้ ถ้าลากแปดคู่หกกลับ ก็จะได้สามตัวสองตัวนี่ มัน 907 แม่นบ่ อย่าง 90 ก็มาจากนี่ 07 ก็มาจากเลขตัวนี้ อันนี้ที่ถืกหกกลับสองคู่ แล้วก็ถืกเลขบนอีกตัวหนึ่งนี่ กำไร ยังไงก็กำไร ต่อมางวดนี้ อันนี้ถืกสามตัวตรงโดยการซื้อหกกลับ คือ 90 90 มาจากเลขแปดคู่ตัวนี้ แล้วก็ 71 ล่าง อันนี้เข้าทั้งบนทั้งล่าง 71 มาจากคู่นี้ คู่แปดตัวนี้ แล้วก็มาต่อมางวดนี้ 19 ก็มาจากชุดแปดตัวนี้ ก็ได้ทั้งสองตัวบนแล้วก็สามตัวตรง พองวดถัดมา 90 90 มาอีกแล้ว 90 มาสี่งวดแล้ว ก็มาจากชุดแปดตัวนี้ ล่าสุดกำไรเน้นๆ บนออก 72 ถืกสามตัวตรงกันแล้วก็ถืกสองตัวบนมาจากเลข 72 ตัวนี้ ชุดแปดคู่ กำไรอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้เนี่ย 09 มาออกล่างอีก มาจากชุดนี้คือกัน ดังนั้นตามผลรางวัลของปี 66 ชุดเลขแปดคู่นี่มาแทบทุกงวด บ่มาเฉพาะงวดนี้อีกนี่ งวดนี้บ่มา งวดนี้มา 19 งวดนี้มา 92 งวดนี้มา 17 งวดนี้ 73 บนล่าง 09 07 09 17 19 90 72 09 มาจากชุดนี้หมดเลย ชุดแปดตัว สามารถซื้อได้ทั้งปี 66 เลยเนาะ โอเค คลิปนี้ก็เป็นแนวทางสำหรับพี่น้องไปสังเกตเบิ่ง ตั้งแต่เลข 7 แล้วก็เลข 9 สลับกันมา บนกับล่างบ่มาอยู่งวดเดียวคืองวดนี้ งวดอื่นคือมากันเบิด อันที่สอง 0123 คือเลขชุดนี้ สิสลับกันมาเลขบน นี่ นี่ อันนี้คือมาของเลขบน มาทุกงวด 0123 นี่ของเลขบนบ่ทันได้หลุดจักงวดเลย ต่อไปอันที่สาม เลข 7 เลข 9 เอามาประกบคู่กันกับเลข 0123 จะได้เลขชุดเจาะแปดคู่นี้ สามารถเอาไปซื้อทั้งบนและล่าง หรือเอาไปซื้อหกกลับบน ให้มันเป็นเลขตรงๆ เพื่อสิได้กำไรเนาะ นี่ ตามนี้ จากสถิติที่มันเข้า นี่ บ่เข้าอยู่งวดนี้งวดเดียว แต่ก็เข้ามาทุกงวด ถืกทั้งสามตัวตรง สองตัวบน สองตัวล่าง นี่ คือได้กำไรกันเบิด อันที่เข้านี่คือได้กำไรเบิดเด้นี่ นี่ เนาะ พี่น้อง ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งในการซื้อ แต่เลขพวกนี้มาทุกงวดในปี 66 สามารถไปซื้อได้เลย คลิปนี้ก็มีส่ำนี้เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ